นไม้ลายแหละครับ นี่เก็บลงมา อุ้ย บ่ผิดหวังครับผม แก่จัดนะครับผม มีทั้งเหิมนะครับ มีทั้งพอดีกินสุกๆดิบๆ นี่ในถุงย่ามนี่ก็มีนะครับผม ในถุงย่ามนี่ก็ประมาณ 5-6 โลนะครับ แล้วกองอยู่ในนี้ก็ประมาณ 5-6 โลเช่นเดียวกัน สรุปก็ประมาณ 10 กว่าโล เดี๋ยวเราไปชั่งกิโลกันนะครับ เอาโอเคครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสวนโฮมฮัก channel ครับผม มื้อนี้บ่าวเอจะพาพี่น้องมาเลาะบักม่วงเด้อครับเด้อ ไปเก็บบักม่วง พอดีมีออเดอร์มานะครับ ออเดอร์มะม่วงแรดมาประมาณ 10 กว่ากิโลเด้อครับพี่น้องครับ โอ้ อันนี้อยู่ข้างบริเวณคลองไส้ไก่เลยเด้อครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่สวนผสมผสานนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่คือมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับผม ตอนนี้มะม่วงแก้วขมิ้นกะแก่จัดแล้วเด้อครับพี่น้อง แก่จัดแล้ว เหลืองสุก สุกแล้วก็มีครับ เหิมๆก็มีครับผม นี่ครับ ดกมากเลยครับ แต่ว่ามื้อนี้เราจะมาเก็บบักม่วงแรดเด้อครับผม ไปกันเลยครับ นี่ครับ มากับน้องตาครับนี่ มากับน้องตา เบิ่งครับ บักม่วงแรดต้นน้อยๆครับ เพราะว่าเป็นบักม่วงกิ่งตอนนะครับ มะม่วงกิ่งตอน เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศหน่วยดกๆก่อนครับ ก่อนที่เราจะไปเก็บเนาะครับเนาะ นี่ดกมากเลยครับ บักม่วงแรดนี่เป็นอิหยังที่บ่าวเอชอบมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นที่รสชาติของเขานะครับ ความกรอบนะครับ ความแซ่บความอร่อย โอ้ นี่
กำลังเหลืองๆ
เหลืองแก่จัดนะครับนี่ เหลืองๆ นี่ครับ หัวเหลืองนะครับ มะม่วงแรด มะม่วงแก้มแดงเขาก็เอิ้น แล้วแต่บางหม่อง แต่ผมเอิ้นว่าบักม่วงแรดก็แล้วกันเนาะครับเนาะ แรดกับแก้มแดงนี่บ่ทราบว่ามันเป็นสายพันธุ์เดียวกันบ่ หรือว่าคนละสายพันธุ์เนาะ นี่เบิ่ง ดกอยู่ครับนี่ ห้อยติ้งต่านติ้งเตียนอยู่ครับ ห้อยตามยามอยู่พี่น้องเอ้ย สุกคาต้นแล้วก็มี
มีหน่วยเหิมบ่ มีหน่วยสุก
อู้ อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยครับ อาตาเก็บเลย เก็บเลย เก็บเลยครับ นี่เก็บดีๆ อย่าให้มันหล่น
เก็บอย่างนี้
เก็บใส่วางไว้ก่อนก็ได้ กองไว้ก่อน โอ้ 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 นี่
เก็บใส่ยามเลยนะคะ
เก็บใส่ยามเลยก็ได้ นี่ครับ โอ้โห ครับพี่น้องครับ เก็บลงมาเบิดต้นแล้วครับผม จากเมื่อกี้ที่ว่าห้อยติ้งต้านติ้งต้านเนาะ ตอนนี้ก็แปนไม้ลายแล้วครับ นี่เก็บลงมา อุ้ย บ่ผิดหวังครับผม แก่จัดนะครับผม มีทั้งเหิมนะครับ มีทั้งพอดีกินสุกๆดิบๆ นี่ในถุงย่ามนี่ก็มีนะครับผม ในถุงย่ามนี่ก็ประมาณ 5-6 โลนะครับ แล้วกองอยู่ในนี้ก็ประมาณ 5-6 โลเช่นเดียวกัน สรุปก็ประมาณ 10 กว่าโล เดี๋ยวเราไปชั่งกิโลกันนะครับ เอาโอเคครับผม เดี๋ยวจังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ่าวเอบ้านสวนโฮมฮัก channel นำแหน่เด้อครับพี่น้องครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ